ตอนนี้นะคะนี่อยู่ในงานของมหกรรมจักรยานที่รวบรวมแบบยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ กับงาน Bike Fest 2013 ค่ะ เพราะว่าเขามีจักรยานมากมายหลากหลายให้เลือก รวมไปถึงอะไหล่วัสดุอุปกรณ์ชุดต่างๆ เรียกได้ว่าครบเซตแน่นอน ไปรอดูกันค่ะ
นิว ปทิตตา หรือทิตาสาวมาดดุจากละครบอดี้การ์ดสาว อาสาพาแฟนๆช่อง7สีชมงานจักรยานค่ะ นิวบอกว่าปกติเป็นคนชื่นชอบการขี่จักรยานอยู่แล้ว เลยขอมาดูหน่อย ไหนคะคันไหนที่ว่าเก๋ว่าเจ๋ง นิวจะพาไปดูใกล้ๆค่ะ
หลังจากที่เดินชมบูธหลายๆบูธมาในงานแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะนิวก็มาสะดุดตาอยู่กับบูธหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าบูธนี้นะคะ มีจักรยานที่รวบรวมความพิเศษแล้วก็ limited ไว้เพียบค่ะ limited เนี่ยหนูชอบ เข้ามาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ซึ่งตัวนี้จะชื่อรุ่นว่ายายบะนะครับ พิเศษยังไง
อ๋อ
มี100 คันในโลกนะครับ และประเทศไทยได้มาแค่5 คัน
accessory ที่นี่เนี่ยก็มีเยอะแยะเลยนะ อันนี้เป็นถุงมือที่ใช้ของทิตานะคะในหนังค่าเรื่องบริการสาว คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะนิวก็อยู่กับบูธจักรยานไม้ค่ะ
ตัวนี้ครับเราจะทำมาจากไม้ครับซึ่งมันใช้กรรมวิธีในการทำค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าเราใช้เนื้อไม้3ชนิดด้วยกัน
จักรยานที่ทำจากวัสดุที่ไม่ทำร้ายโลกนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครยังคิดไม่ออกว่าจะออกกำลังกายแบบไหนเนี่ยนิวขอแนะนำการออกกำลังโดยการขี่จักรยานค่ะ ไม่ยากแล้วก็สนุกด้วยนะคะ